มันเป็นตา
พี่น้อง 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 อีพ่อ อีแม่
นั่น ถ่ายเอาตัวหลังนั่น ใหญ่ๆ นั่น ถ่ายเอาตัวหลังนั่น
เอาเปิดอันนี้ให้แน่พี่นี่ ใส่พี่น้องเพิ่นเบิ่ง เปิดออก เปิดออก พี่น้องเห็นบ่ แม่นหยังนี่มึงจะว่า นี่แหละพี่น้องเป็นจั่งซี้ล่ะ เห็นบ่ ตั้งกุจุอยู่ละเบิ่ง
ใส่จีค่ะ
เห็นบ่
เฮ็ดอยากอายนี่
บอกแล้ว
ไปใส่ล่ะ
นั่นน่ะหมอคอยเหลียวเห็นก็บอกมัน
นี่เพิ่นว่า
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
เนาะ เป็นมันเป็นตะวันซ้อนนั่นล่ะเนาะ
เดี๋ยวเบิ่ง ให้มันยายต้อยเว้าโพดเด้อพี่น้อง มันเว้าโพดเด้อนี่ เอาพี่ถือไว้
อันไอ้นั่นเด้อีกดอกหนึ่ง โอ้ บ่แม่น
มันนั่นนั่น เอาถือมีดไว้น้องนำนี่ เดี๋ยวสิไปเอาดอกนั้นมาให้เพิ่นเบิ่งพี่น้อง พี่น้องเอ้ย หม่องใดแดดส่องมัน
ใช่ เพิ่นเบิ่ง เออ หงายหมาลงหันซะเด้อค่ะ
หม่องใดแดด
อันกดแชะ ตุ้มตุ้มตุ้ม คลุกคลุกคลุก ปกลงล่างพุ่น
แล้วเบิ่งพี่น้อง
บ่ทัน
มันยายต้อยเว้าพะโลพะงานเด้ เสียวออกมาให้เบิ่ง
ปาดลงนี่ให้มัน
ดอกเห็ดพี่ ดอกเห็ดพี่น้อง ดอกเห็ดแล้วเบิ่ง มันยายต้อยเว้าโพด นี่เห็ดเผิง อันนี้บ้านเขาเอิ้นสแตนซบ อันนี้ สแตนซบพี่น้อง ดูนี่ เออ โอ้ย พี่เล็กเจ้าเก็บเป็นเห็ดคือหนูอยู่ มา
มันต้องปาดถิ่มในป่าล่ะ เพราะว่ามันสิได้เกิดอีก
แม่น
จ้า
ปาดจังซี่ งามๆ จังซี่ เก็บเห็ดน่ะ อย่าจะเอาไปฮอดฮากมัน มีฮอดเฮียนน่ะ
บ่แล้ว เอาไปถิ่มมันก็ มันบ่เกิดอีกแล้ว เฮาต้องปาดไว้ในป่าจังซี่ตัว
เอาเถอะแม่ เห็ดนั่นมึงยืนซี่อยู่เฮ็ดหยัง โอ้ เวรกรรมกูแล้วบาดนี้ พี่น้อง เป็นจังซี่ล่ะ อันนี้ก็คนอุบลพี่น้อง เจเล็ก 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 เจเล็ก
เห็ดค่ะ
เจ้าระวังเด้อพี่เอ้ย เจ้าย่างไปนะ
ยังอะ
บ่ มันดัน มันยันมันสั้นยันตก
เห็นเห็ดบ่ค่ะ ว่าซั่น อันมันเป็นตาออกพี่ว่าพี่ก็เลยย่างมาเบิ่งซั่นเด้เดี๋ยวนี้
มันถืกแดดพี่น้อง คันฟังจังซี่ มันถืกแดด อยู่ไสน้อ พ้ออีก ให้ได้พี่น้องได้เบิ่งอีกได้เป็นหยังเนาะ
ถืกแดด มันมีแดด
แม่น มันมีแดด มันจูกุ อันนี้เห็ดไอ้ นี่ เห็นบ่พี่น้อง เขาเอิ้นพริกซบ อันนี้นะ คือเห็ดอันมันปูบ้านเฮาล่ะพี่น้อง คือเห็ดมันปู เฮาสิลงไปทางไหนบัดนี้พี่เล็ก ยายต้อยสิไปเบิ่งพี่น้อง ยายต้อยไปอันใดมาเนี่ย สิไปเบิ่ง ฟ้าวเด้อพี่น้องเด้อ แป๊บหนึ่ง แป๊บ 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 ขอเวลาหนึ่งแป๊บ เอาสิ ท่านปากถุงลงเสือให้เบิ่งพี่น้อง สิได้แกงน้อยด้วยนี่ มื้อนี้ก็สิได้แกงน้อยหนึ่ง นี่ นี่ บ่น้อยละว่า หลายเติบอยู่ แกงหม้อใหญ่อยู่ ถ้ามันแกงว่า
เอาเม็ดเจ้า เจ้าคือเอาเม็ดแบบนี้มาเก็บ
เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง
อย่าบ่ย่านล้มใส่
โอเคพี่น้อง คันพ้อเดี๋ยวสิ อันนี้ขาลายพี่น้องนี่ เห็ดเผิ้งขาลายอันนี้
เบิ่งคักๆ แน่